สวัสดีค่ะ มื้อนี้เข้าครัวอีกเนาะค่ะพี่น้อง สิแกงผักหวานใส่ปลาแห้งเนาะค่ะ วัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ สิงไค พริกหอม เกลือค่ะ ผักหวาน ปลาแห้งแช่น้ำแล้วก็สับไว้เนาะค่ะ พริกตำใส่หอมใส่เกลือหน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้สิลวกผักหวานก่อนเนาะค่ะ เนื่องจากว่าผักหวานเริ่มใบใหญ่แล้ว เราสิลวกเพื่อลดความเหม็นเขียวเนาะค่ะ ลดความขิวของผักหวาน สิลวกออกก่อนเนาะค่ะ บ่ให้แกงแล้วเหม็นขิวเหม็นเขียวเนาะค่ะพี่น้อง จะทำการลวกก่อนนะคะ แกงใส่กระทะอีกเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ ลวกผักค่ะ แล้วก็สิตักออกมาพักไว้ค่ะ จั่งสิตั้งน้ำใหม่ จั่งสิได้แกงเนาะค่ะพี่น้อง ลวกบ่โดนเนาะค่ะ ลวกแป๊บหนึ่ง พอมันเซาเหม็นขิวก็ตักออกค่ะพี่น้อง พอตักออกแล้ว เราก็สิตั้งน้ำใหม่เนาะค่ะ เอาน้ำลงใส่กระทะใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สิได้ทำการแกงแล้วค่ะพี่น้อง ใส่น้ำลงไป ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พริกที่ตำแล้วเนาะค่ะ ลงไปค่ะ น้ำล้างครกพร้อมพี่น้อง เป็นการแกงผักหวานใส่ปลาแห้งเทื่อแรกเนาะค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าหมู่เพิ่นแกงแบบใดเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิแกงแบบนี้เนาะค่ะ ใส่น้ำล้างครกพี่น้อง เป็นการแกงกินในครอบครัวเนาะค่ะพี่น้อง ทำอาหารง่ายๆ กินเองค่ะ รอน้ำเดือดค่ะ รอน้ำเดือดอีกสักพักหนึ่ง เราก็สิได้ใส่ปลาแห้ง ปลาแห้งที่เราล้างที่สับเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แช่น้ำให้นิ่มค่ะ พอเดือดค่ะ ใส่ปลาแห้งที่สับแล้วลงไปเนาะค่ะ ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ คนให้เข้ากันจักหน่อยเนาะค่ะ สักพักเราก็ได้ใส่ผักหวานที่เราลวกแล้วเนาะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ก็คนๆ จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง แกงเทื่อแรกพี่น้อง บ่ฮู้ว่าหมู่เพิ่นแกงแบบใดเนาะค่ะ บ่ได้เบิ่ง แกงเอาเลย เอาแบบนี้เลยค่ะ ซิมจักหน่อยเนาะค่ะ บ่เหม็นขิวเหม็นเขียวค่ะ เพราะว่าลวกออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ผักหวานเริ่มใบใหญ่ เฮาก็ลวกออกเนาะค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่อีตู่ลงไปเนาะค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ เป็นตาแซ่บ เป็นตากินบ่พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ